สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนสิ่งต่างๆรอบตัวขึ้นมา วันนี้เราเปิดหนังสือไปในหน้า9นะคะ ข้ามสะพานลอย เวลาเราจะข้ามถนนนะคะเราจะต้องข้ามตรงสะพานลอยนะคะเพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ ฟังข้อความใช้นิ้วมือลากเส้นต่อจุดและใช้สีเทียนลากตามให้เป็นภาพที่สมบูรณ์จากนั้นระบายสีภาพนะคะ เด็กๆฟังข้อความก่อนนะคะ เราข้ามถนน บนสะพานลอยปลอดภัยปลอดภัยอีกรอบหนึ่งนะคะ เราข้ามถนนบนสะพานลอยปลอดภัยปลอดภัยเห็นไหมคะว่าการข้ามถนนบนสะพานลอยทำให้เราปลอดภัยจากอันตรายนะคะลูก จากนั้นให้เด็กๆลากเส้นเลยเป็นเส้นโค้งแบบนี้นะคะ เด็กๆลองทำดูนะคะเด็กๆก็ลากไปเลยตามจุดนะคะ ตรงนี้ก็ลากเหมือนกันลูก ก็จะเป็นรูปภาพสะพานลอยที่สมบูรณ์แบบแล้วนะคะเห็นไหมคะลูกไม่ยากเลย เด็กๆลองไปฝึกทำกันดูนะคะลูกถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งรูปภาพผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ